สำหรับเครื่องที่พวกท่านเห็นอยู่ด้านหลังของผมนั้นนะครับ เป็นเครื่อง press brake ยี่ห้อ Thermatech นะครับผมขนาด หนึ่งสามห้า ตัน แล้วก็มีพื้นที่การทำงานอยู่ที่ สามเมตรสอง ก็เลยมีชื่อรุ่นว่า หนึ่งสามห้าทับสามพันสองร้อย ครับผมสวัสดีครับ พบกับ Thermal Mechanics นะครับผมพวกท่านท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมงานพับแผ่นโลหะ น่าจะต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับเครื่อง press brake หรือว่าเครื่องพับโลหะแผ่นนะครับผมสำหรับเครื่องที่พวกท่านเห็นอยู่ด้านหลังของผมนั้นนะครับ ก็คือเป็นเครื่อง press brake ยี่ห้อ Thermatech นะครับผมขนาด หนึ่งสามห้า ตัน แล้วก็มีพื้นที่การทำงานอยู่ที่ สามเมตรสอง ก็เลยมีชื่อรุ่นว่า หนึ่งสามห้าทับสามพันสองร้อย ครับผม จุดเด่นของมันเลยก็คือว่าเป็นระบบการทำงานด้วย ซี เอ็น ซี นะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง แกน จะมีทั้งแกน Y ฝั่งที่ หนึ่ง กับฝั่งที่ สอง นะครับผม ตรงนี้นะครับ ซี เอ็น ซี ของเราเนี่ยจะทำงานได้อย่างแม่นยำมาก ด้วยระบบการป้อนข้อมูลผ่าน controller เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม controller ของเราว่าใช้หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็การทำงานแล้วก็การสั่งงานเนี่ยง่ายขนาดไหน มาครับตามผมมาสำหรับตัว controller ที่ทำการควบคุมเจ้า ซี เอ็น ซี Press Brake รุ่นนี้นะครับผม Thermatech เราจะเลือกใช้เป็น อี เอส เอ Controller แต่ตรงนี้นะครับทางลูกค้าสามารถสั่งได้ว่าจะเอา controller รุ่นไหนนะครับผม โดยหน้าตาการทำงานของมันก็จะเป็นระบบ touch screen นะครับผม สั่งงานด้วยนิ้วสัมผัสง่ายนิดเดียวครับ แล้วก็มีหลายฟังก์ชันให้เลือกตัวเครื่องนะครับผม ตัวเครื่องตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนใบพับได้ทีละช่วง แล้วก็เปลี่ยนร่อง die ตรงนี้ได้ทีละช่วง punch and die นะครับผม ก็คือมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยสำหรับงานที่ลูกค้าต้องการนะครับผม ในกรณีที่พวกท่านนะครับมีงานหลากหลาย step หมายความว่าต้องการพับที่มากกว่า หนึ่ง แบบเนี่ย Quick Clamp ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการเปลี่ยน tool โดยทั่วไปนะครับผมตัวเครื่องของเราเนี่ยเราก็จะมีตัว support ชิ้นงานให้อยู่แล้วนะครับ เป็นระบบ linear ก็คือเป็นเส้นตรงเนี่ยเราสามารถเอามือเลื่อนพับกลับมาได้เลยนะครับผม ในส่วนของชุด Linear Guide นะครับในตัว ซี เอ็น ซี Press Brake เครื่องนี้นะครับผมจะมาช่วยให้พวกท่านนะครับ พับงานได้อย่างแม่นยำแล้วก็มีความถูกต้องชุด Linear Guide ตัวนี้นะครับจะทำงานร่วมกับ back gate ที่อยู่ด้านหลัง ท่านหายห่วงได้นะครับ ในเรื่องของการใส่งานเกินขนาด หรือว่างานไม่ถึงขนาดเนี่ยดีไซน์มาเพื่อลดความคลาดเคลื่อนของขนาดของแผ่นที่เราจะพับได้ครับผม ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเราจะให้ทาง footswitch นะครับเป็นแบบตัวมีฝาครอบตัวนี้นะครับผมจะได้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีเศษเหล็กลงไปกระทบเท้าของพวกท่านอย่างแน่นอนนะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นหัวใจหลักของเจ้า ซี เอ็น ซี Press Brake ก็คือว่าระบบ Crowning ตรงนี้นะครับระบบ Crowning ก็คือระบบชดเชยแรง ในกรณีที่พวกท่านสังเกตนะครับว่าเราพับงานในแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีความโก่งนูนสูงไม่เท่ากัน เวลาพับออกมาแต่ละครั้งเนี่ยทำให้ค่ามัน error ไม่ตรงตามแบบ หรือว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่พวกท่านตั้งเอาไว้ ระบบตัวนี้นะครับทาง Thermatech เราออกแบบแล้วก็ร่วมกันดีไซน์แรงกดแรงพับตัวนี้นะครับให้ชดเชยแรงให้อัตโนมัติครับโดยภาพรวมของตัวเครื่องนะครับผมทาง Thermatech ของเรานะครับได้คัดสรรวัสดุที่นำมาผลิตเป็นตัวเครื่องได้แข็งแรง อายุการใช้งานที่ยาวนาน การบำรุงการดูแลรักษาที่ง่ายครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับงานพับโลหะแผ่น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของเครื่อง ซี เอ็น ซี Press Brake นะครับติดต่อเราเข้ามาได้ที่แฟนเพจของ Thermal Mechanics นะครับผมเรายินดีให้คำปรึกษาพวกท่าน รวมไปถึงเรามีทีมวิศวกรที่พร้อม support แล้วก็ดูแลพวกท่านได้ตลอดเวลานะครับผมยังไงก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการพับเป็นแผ่นสแตนเลสแต่ทีนี้ให้ดูการทำงานของเครื่องว่ามันจะเร็วกว่าระบบ manual มากๆเลยครับ โอเคครับผมกดที่ปุ่ม footswitch